สวัสดีตอนเช้าที่บ้านครับผมนะฮะ เช้านี้ปลูก ต้นกระท่อมก้านแดงหางกั้งนะฮะหางกั้งก็คือจะมีหยักๆนะที่ปลายใบเนี้ยนะเหมือนกับหางกั้งนะครับผม ผมซื้อมาจากตลาด ศาลาบางปู ตลาดต้นไม้ศาลาบางปูนครศรีธรรมราชนะฮะ เป็นกระท่อมก้านแดงหางกั้งเสียบยอดบนต้นกระท่อมขี้หมู อันนี้คือต้นกระท่อมขี้หมูนะ แล้วก็มาเอา ก้านแดงหางกั้งมาเสียบยอด ไม่แพงนะ ผมซื้อมาต้นละสองร้อยบาทนะครับผม มาปลูกลงในอ่างปลูกผักนี่แหละ <laughs> ต่อไปจะกินใบกระท่อมนะเป็นผักเหนาะ <laughs> นะครับผม นะฮะ ก็ตามเทรนนะปลูกเอาไว้ต้นสองต้นแค่นั้นเองนะเอาไว้ใช้ประโยชน์ให้เป็นยาครับผมนะฮะ ก็เชิญชวนทุกท่านลองปลูกกระท่อมนะบ้านละต้นสองต้นนะจะเป็นกระท่อม ก้านแดงก้านเขียวนะหางกั้งหรือว่าไม่หางไม่กั้งก็แล้วแต่ท่านชอบนะครับผมนะศึกษาข้อมูลจาก Google YouTube แล้วก็ ซื้อมาปลูกครับผมสวัสดีครับ